สวัสดีครับ Sam Built YouTube Millionaire นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ในช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิป ที่โหลดใหม่ๆคุณก็จะเป็นท่านแรกๆที่ได้ชมนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะไปทำการปรับแต่ง Windows 10 ให้วิ่งได้ไวขึ้นนะครับWindows ก็เหมือนถ้าเปรียบก็เหมือนกับรถนี่แหละครับถ้าเราขับรถเนี่ยไปนานๆเราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะฮะ รถก็จะพังนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเหนียวนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง ถ่ายเทน้ำมันเครื่องเพื่อให้รถเนี่ยได้วิ่งได้ไวขึ้น ฉันใดฉันนั้นนะครับคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับในระบบ Windows เนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยเรา ไปดาวน์โหลดโน่นดาวน์โหลดนี่มานะครับ ถ้าเราไม่รู้จะไปปรับแต่งเนี่ยก็จะทำให้ ระบบของ Windows นะครับระบบ System ของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเสื่อมได้นะครับทำให้มันวิ่งช้าอืดนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย ตอนแรกๆคุณซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆเนี่ยคุณใช้ไปเนี่ยคลิกเนี่ยคลิกโน่นคลิกนี่ไปไวมากนะครับแต่พอใช้ไปนานๆสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะอืดนะครับอืดลงนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ ดาวน์โหลดอะไรมามั่งแล้วก็ระบบต้องการ เสถียรความไวนะครับฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับแต่งนะครับปกติเนี่ย เราซื้อ Windows มาเนี่ยเราซื้อคอมพิวเตอร์มาเนี่ย Windows เนี่ยเขาจะ เลือกให้เราว่าเขาให้เลือกให้เราว่าเราเขาเลือกตรงโน้นตรงนี้ให้เราแต่ฉะนั้นเราจะต้องไปปรับแต่งเองนะครับเพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยวิ่งได้ไวขึ้นนะครับวิธีการทำนะครับทำอย่างไรนะครับโอเคเราไปดูกันนะฮะ ใน Windows 10 เนี่ยนะฮะข้างล่างสุดเนี่ยนะฮะเป็น File Explorer เป็นไฟล์สีเหลืองๆนะไฟล์สีเหลืองกดไปทีหนึ่งนะครับจากนั้นก็ ขึ้นมาตรงนี้นะครับจะมีเป็น This PC นะฮะ This PC นะครับเราก็เลือก โดยการกด ขวามือนะครับขวามือนะครับแล้วก็เลือกไปที่ Property นะครับ Property นะครับกดไปนะครับ จากนั้น เครื่องก็จะ มาตรงนี้นะครับก็จะมาบอกว่า ระบบของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเป็น Windows 10 Home นะครับแล้วก็ Processor เนี่ยเป็น Intel i3 Generation 5 CPU คือ 2400 นะครับ RAM ก็8 GB System นะครับเป็นระบบ 64 บิตนะครับมี 32 และ 64 นะ แล้วก็ Computer Name แล้วก็ชื่อคอมพิวเตอร์นะครับที่เราตั้งขึ้นมานะครับจากนั้นทางแถบซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะมี Device Manager Remote Setting แล้วก็ System Protection แล้วก็ Advanced System Setting ตรงนี้นะครับ กดไปตรง Advanced นะครับกดไปตรง Advanced เลยนะครับ ปุ๊บมาตรงนี้เนี่ย ก็จะมี Computer Name Hardware นะครับ System Advanced แล้วก็ System Protection Remote ตรงนี้นะครับเราก็มาดูตรง Setting ตรงนี้นะฮะกดไปทีนึงนะครับ ปกติเนี่ยนะครับ เครื่องของเราเนี่ย เขาจะ เลือกนะครับเลือกตรงบางคนเนี่ยบางเครื่องนะเขาจะเลือกเป็นตรง adjust for performance นะครับแล้วบางคนก็อาจจะเลือกตรงนี้นะครับคอมพิวเตอร์เขาจะ let computer choose what best for your computer my computer นะครับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็น adjust for performance นะครับตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราเลือกมาเป็นช่องที่ 3 นะ adjust for best performance นะครับเราเลือกเองปกติเนี่ย Windows เขาจะเลือกข้างบนมาให้เรานะครับโอเคนะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เลือกข้างบนเลือกเป็น custom ก็ได้นะ custom คือว่า ปรับแต่งโดยที่บางครั้งเนี่ยมันจะปรับแต่งมันเองนะครับ custom คืออะไรก็ได้นะง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับแต่เราเลือกเป็น adjust for best performance ตรงนี้นะครับโอเคนะครับจากนั้นก็กด apply นะครับ แล้วก็ กดโอเคตรงนี้นะครับคลิกโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำตรงนี้แล้วไอ้พวก ฟอนต์นี่อาจจะดูเล็กไปนะครับดูเล็กไปไม่สะดวกในการมองนะครับก็มากดตรงนี้นะครับ smooth edge for off screen font นะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็จะเด้งมาเป็นตรง custom ให้เรานะครับอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกตรงข้างบนหรือข้างล่างนะครับแต่ถ้าใครเลือกเป็น custom คือยังไงก็ได้นะครับก็เลือกเป็น custom ก็ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็น smooth edge off screen font ตรงนี้นะครับแล้วก็ apply นะฮะ แล้วก็โอเคนะครับตรงนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกตรงไหนนะฮะ จากนั้นก็มากดโอเคทีหนึ่งนะครับกดโอเคนะฮะแล้วก็ปิด Windows นี้ไปนะครับผมปิด Windows ไปนะครับปุ๊บเราปิด Windows หมดเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเรามาตรงไอ้ Start นะครับ Start แล้วกดไปทีหนึ่งแล้วกดไปที่ฟันเฟืองนะครับกด ฟันเฟือง มันจะเด้งมาตรงหน้า Windows Setting ตรงนี้นะครับเราก็มาตรงที่ Privacy ตรงนี้นะครับกดไปทีหนึ่งนะครับ กดไปทีหนึ่ง จากนั้นเรามาตรง General ตรงนี้นะครับพวกนี้เนี่ย ปิดให้หมดเลยนะครับปิดไปนะครับปิดไป เพราะเราไม่ได้ใช้มันจะเปลืองไปนะครับเปลืองระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับจากนั้นก็มา location ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการให้ Microsoft เช็คว่าคุณอยู่ที่ไหนอะไรแล้วแต่คุณก็ปิดไปเลยนะครับนี่ก็ปิดไปนะฮะปิดไปนะครับ จากนั้น Camera นะครับ Camera นะครับตรงนี้นะครับข้างล่างนี้เราก็เลื่อนมาข้างล่าง พวกนี้เนี่ยมันจะเปิดเป็น on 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 เหมือนเห็นไหมครับเราต้องปิดให้หมดเลยนะครับที่เราไม่ใช้งานปิดไปครับ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ย behind the scene มันก็จะใช้งานอยู่ใช่ไหมมันก็เปลืองพลังงานแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กว่าที่ RAM จะไปหาไอ้พวกนี้มาคือ วิ่งไปเราที่เราตอนที่เราพิมพ์ข้อมูลไปปุ๊บเนี่ยจะไปหาเนี่ยปุ๊บก็ใช้เวลาใช่ไหมกว่าที่เครื่องมันจะอ่านข้อมูลใช่ไหมฮะช้านะครับเพราะนั้นปิดให้หมดเลยแคมราเราใช้เราก็เปิดไว้นะครับไอ้ตัวไหนที่เราไม่ใช้ปิดให้หมดนะครับเราปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดให้หมดเลยนะเห็นไหมฮะเราก็ปิดให้หมดเลยนะครับ จากนั้น Camera เสร็จแล้วมาไมโครโฟนไมโครโฟนเอ่ยนะครับไมโครโฟนดูแล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ไอตัวที่ไม่ใช้เนี่ยปิดให้หมดเลยนะครับ Camera เราใช้ไหมใช้เปิดไว้นะครับไอเดสก์ท็อปไอพวกนี้เนี่ย Facebook อะไรเอ่ยนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยปิดให้หมดเลยนะครับนะครับพวกนี้ปิดให้หมดเลย Skype พวกนี้ปิดให้หมดนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าเครื่องน่าจะวิ่งไวขึ้นแล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเครื่องก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับเครื่องจะวิ่งไวปกติเนี่ยนะ แล้วก็มาตรง refresh ตรงนี้นิดนึงก็ได้นะครับปกติเนี่ยเครื่องผมเนี่ย จะทำอย่างนี้ประมาณ เดือนละครั้งนะเพื่อให้วิ่งไวนะถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยคุณใช้ไปประมาณสัก อาทิตย์หรือว่าสักเดือนนี่นะ ระบบมันจะช้านะครับถ้าคุณทำอย่างนี้แล้วนะครับระบบของคุณเนี่ยจะวิ่งไวนะครับเหมือนกับตอนที่เราซื้อมาใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ในช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกัน